สร้างกรอบวิดีโอและใส่กรอบวิดีโอให้ดูดีและพรีเมียมแบบนี้ ทำยังไงไปดูกันเลย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับคิวกันอีกแล้วในคลิปนี้คิวก็จะมาสอนเทคนิคนะครับวิธีการสร้างกรอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นบน Facebook เนาะที่จะเป็นโพสต์แบบนี้แล้วก็จะมีแบบเป็นกรอบวิดีโอข้างบนกับข้างล่างแบบนี้นะครับวิธีการทำยังไง ทำยากไหมนะครับคิวขอบอกเลยว่าวิธีการทำไม่ยากและคุณสามารถทำได้ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวครับสำหรับแอปที่จะใช้ในวันนี้นะครับก็จะมี2แอปเลยก็คือ PicsArt กับ CapCut นั่นเองซึ่ง2แอปเนี้ยทุกคนสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้แบบฟรีเลยนะครับทั้งบน Android และบน iOS สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าวิธีสร้างกรอบมันสร้างยังไงถ้างั้นเราไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับให้ทุกคนโหลด2แอปนี้มาไว้เลยเนาะแอป PicsArt กับ CapCut นะครับอันนี้คือแอปที่เราจะใช้ในการตัดต่อในวันนี้นะครับไม่ว่าจะตัดต่อรูปภาพกรอบที่เราต้องใส่ในคลิปแล้วก็ตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะตัดต่อกรอบรูป คิวอยากจะให้ทุกคนดาวน์โหลดรูปภาพที่ทุกคนต้องการมาก่อนเนาะซึ่งจะเป็นรูปภาพที่เราจะนำมาสร้างเป็นกรอบนั่นเองนะครับเป็นกรอบของคลิปวิดีโอเป็นกรอบแบบนี้เนาะเราจะสร้างกรอบแบบนี้มาก่อน จากนั้นเราจะนำกรอบเนี้ยเข้าไปใส่ในแอป CapCut อีกทีหนึ่งอันนี้คือ plan ของเราที่จะทำวันนี้เนาะให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บไซต์เลยครับเว็บไซต์ Freepik ซึ่งเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์สำหรับคนออกแบบเลยนะเป็นเว็บไซต์สำหรับคนที่ทำงานออกแบบเลยก็คือเราสามารถดาวน์โหลดรูปภาพดาวน์โหลด background ดาวน์โหลดทุกสิ่งทุกอย่างมาได้ฟรีเลยนะสามารถใช้ได้ฟรีๆเลยนะครับภาพก็คมชัดด้วยนะถ้าใครกำลังหา background สวยๆแล้วก็คมชัดด้วยนะครับโดยไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเนี่ยเว็บไซต์นี้ก็มีประโยชน์กับทุกคนมากๆและคิวก็ใช้บ่อย มากๆเลยเช่นกันไม่ว่าจะตัดภาพทำปกคลิปหรือว่าทำโพสต์ทำคอนเทนต์ลงเพจเองเนี่ยคิวก็ใช้เว็บไซต์นี้แหละเป็นเว็บไซต์ที่หาพื้นหลังหาทุกสิ่งทุกอย่างหา background มาใส่นั่นเองนะครับก็มีประโยชน์มากๆคิวก็อยากนำมาบอกต่อให้ทุกคนกันตอนนี้ทุกคนเข้ามาที่เว็บไซต์ Freepik แล้วนะครับ ก็ให้พิมพ์ไปเลยนะครับให้พิมพ์หาไปเลยอยากหาอะไรซึ่งตอนนี้ผมอยากจะหา background ใช่ไหมผมอยากได้ background ที่ดูดีหน่อยนะครับขอเป็น background สีน้ำเงินแล้วกัน เราต้องดาวน์โหลดพวกนี้ไปก่อนนะครับดาวน์โหลดไปใช้เพราะว่าใน PicsArt บางทีมันอาจจะไม่มี background พวกนี้ให้เราได้เลือกใช้นะครับผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนมาโหลดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวคิวขอเลือก background สักหนึ่ง background แล้วกันเนาะให้ทุกคนเห็นภาพนะครับเห็นไหมว่ามีรูปภาพเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าในเว็บไซต์นี้ก็จะมีการจำกัดการดาวน์โหลดได้10 ครั้งต่อวันนะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลือกดีๆแล้วกันนะครับ ทีนี้คิวก็เจอรูปภาพที่คิวอยากได้แล้วนะครับกดเข้าไปเลย จากนั้นกดดาวน์โหลด แล้วก็ฟรีดาวน์โหลดได้เลยครับ ทีนี้รูปภาพก็เข้ามาอยู่ในเครื่องของเราแล้วนะครับ รูปภาพอันนี้เนาะที่เราดาวน์โหลดมาอยู่ในนี้แล้วนะครับ พอเราดาวน์โหลดรูปภาพมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ขั้นถัดมาเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ PicsArt กันเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการจะสร้างกรอบให้กับวิดีโอของเรานะครับ ทุกคนคงจะดาวน์โหลดแอป PicsArt มาแล้วนะครับ โอเค พอเข้ามาที่หน้านี้เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทุกคนกดบวกไปเลย เพื่อสร้างโปรเจกต์เพื่อที่เราจะสร้างกรอบรูปของเรานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดก่อนครับ เพื่อเลือกพื้นหลังแบบภาพสีอันนี้นะครับ ที่เป็นภาพพื้นหลังแบบนี้นะ ที่เป็นภาพพื้นหลังว่างๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือภาพโปร่งใส เห็นไหมจะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนไปที่เครื่องมือครับ จากนั้น ตัดรูป เพื่อที่เราจะกำหนดขนาดกรอบรูปของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะทำเป็นแบบ square ก็คือเป็นรูปแบบของ สี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ เพราะว่าคลิปที่เราจะทำออกมาเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง พอเลือกสี่เหลี่ยมจัตุรัสเสร็จเรียบร้อยก็กดติ๊กถูกไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการนำภาพที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อตะกี้นี้นะครับนำเข้า มาสร้างเป็นกรอบของวิดีโอนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนไปทางขวา จากนั้นกดเพิ่มภาพถ่ายนะครับ เพิ่มภาพถ่าย ทีนี้ภาพถ่ายของเราก็จะโผล่มาแล้วนะครับ ภาพที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อตะกี้นี้ก็จะเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ให้กดไปได้เลย รูปภาพเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการขยายมันนะครับ ขยายมันให้เต็ม แบบนี้นะครับ ซึ่ง จากที่คุณเห็นตอนต้นคลิปเนาะคือภาพแบบมันจะเป็นแบบ feel ประมาณนี้นะครับ feel ประมาณนี้คือ จะเป็น กรอบบนกับกรอบล่างถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราต้อง ใช้เครื่องมือ crop อีกทีหนึ่งนะครับ crop รูปภาพอีกทีหนึ่ง กดเครื่องมือตัดรูปเลยครับ เพื่อที่เราต้องการจะเอาประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เอาแบบ ใหญ่มาก ไม่ได้เอาทั้งรูปนะครับ ให้มีขนาดที่เล็กลงมานิดนึงแบบนี้เห็นไหมเห็นไหม มีขนาดที่เล็กลงมานิดนึงนะครับ ลากลงมาหน่อยนิดนึงเล็กๆน้อยๆนะครับข้างบนเสร็จแล้วนะครับ ข้างบนเสร็จแล้ว ทีนี้เหลือข้างล่าง เช่นเคยนะครับ กดออกไปเพิ่มรูปภาพนะครับ เพิ่มภาพถ่ายตรงนี้ แล้วก็เอาภาพเดิมนี่แหละมานะครับ ภาพของเราภาพเดิม เพิ่มเข้ามา อาจจะเป็นแบบนี้ขยายสักนิดนึงนะครับทีนี้ก็ตัดรูปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อทำการครอบรูปภาพ แต่ว่าอันนี้จะเป็นข้างล่างนะครับ เป็นในส่วนของภาพข้างล่าง เพราะว่ามันจะมีกรอบบนกับกรอบล่างใช่ไหมทีนี้เราก็แค่นี้เองครับ แค่นี้ปึ๊บนะครับใหญ่ไปหน่อย เดี๋ยวคิวขอ ให้มันเล็กลงนิดนึงนะครับ เป็นประมาณนี้ครับ เป็นประมาณนี้ กรอบรูปภาพของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ แต่สิ่งถัดมานั่นก็คือการใส่ฟอนต์นั่นเองนะครับ การใส่ตัวอักษร เราสามารถใส่ตัวอักษรได้นะครับ โดยการกดที่ข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปได้เลยว่าคุณอยากจะตั้งชื่อว่าอะไร คุณอยากจะใส่ ข้อความ ให้กับกรอบรูปภาพของคุณว่าอะไรนะครับ อาจจะเป็นหัวข้อของคุณก็ได้ คุณอย่างเช่นว่าคลิปนี้คุณพูดเรื่องการทำออนไลน์ คุณก็พิมพ์ไปเลยว่าการทำออนไลน์เป็นต้นนะครับ หรือว่าคุณอาจจะทำเรื่องอื่นๆ ก็แล้วแต่นะครับ ก็เอาหัวข้อตรงนี้มาใส่ลงไปในนี้นะครับ มาใส่ลงไปในนี้เลย อาจจะเป็นหัวข้อที่สั้นๆนะครับ แต่ว่ากระชับได้ใจความอะไรแบบนี้ ซึ่งคลิปนี้คิวสอนเรื่องฟอนต์ใช่ไหมคิวก็จะใส่ฟอนต์ลงไปนะครับ เพิ่มฟอนต์ ให้ดูดีนะครับ หัวข้อกรอบของคิวนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ พอเรานำตัวอักษรเข้ามาแล้วนะ มันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ จากนั้นให้ทุกคนเลื่อนไปเลย เลื่อนไปเลย อันนี้คือ นี่เลื่อนมาเลยครับแต่ทีเนี้ยสี อยากให้ทุกคนระวังตรงนี้นิดนึงเนาะ ไม่ว่าคุณจะทำ background แบบไหนก็ช่างนะครับ ระวังอย่างนี้คือถ้า background หรือพื้นหลังของคุณเป็นสีเข้ม คุณต้องเลือกใช้ฟอนต์ที่เป็นสีสว่างหรือว่าสีขาวนะครับ ที่ไม่ใช่สี ดำอ่ะ เพราะว่ายังไง ถ้าคุณใช้สีดำเนี่ย กลายเป็นว่าฟอนต์ตัวอักษรกับ พื้นหลังเราอ่ะ มันกลมกลืนกันไปหมด แล้วเราอ่านไม่ออกไงคุณพอเข้าใจ คุณพอเห็นภาพไหมว่ามันอ่านไม่ออกนะครับ มันอ่านไม่ออกเลย <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเปลี่ยนสีให้กับฟอนต์ของเราด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนระวังตรงจุดนี้ให้ดีๆ เพราะว่าสำคัญมากๆเลย เดี๋ยวคิวจะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะครับ เห็นไหมพอคุณใส่สีขาวมาทีเนี้ย กลายเป็นว่า คุณเห็นฟอนต์อย่างชัดเจนนะครับ เพราะอะไร เพราะมันเกิดการ contrast หรือเกิดความแตกต่างเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างเนี่ยพื้นหลังที่เป็นสีมืดๆใช่ไหม ตัดกันกับฟอนต์ตัวอักษรที่เป็นสีขาว ก็ทำให้คุณเห็นตัวอักษรได้อย่างชัดเจนนั่นเอง เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว หรือว่าคุณอยากจะใส่ข้อความอะไรเพิ่มก็แล้วแต่คุณเลย แล้วแต่คุณอยากจะออกแบบเลย ใส่สติกเกอร์ ใส่รูปภาพอะไรเล็กๆน้อยๆ เพิ่มเข้าไปในกรอบของเราก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ สามารถใส่เข้าไปได้ตามที่คุณต้องการเลย เราใส่ฟอนต์มาแล้วนะครับ เราเลือกสีเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้เราต้องเปลี่ยนฟอนต์ด้วยนะครับ ต้องเปลี่ยนฟอนต์ด้วย จากที่คุณเห็นคือฟอนต์มันดูจืดๆชืดๆนะครับ มันดูไม่ค่อยมีอะไรให้น่าสนใจเลย ต้องเปลี่ยนรูปแบบของฟอนต์ด้วยนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ฟอนต์ตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ กดไปซึ่งปกติมันก็ขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ จากนั้นคุณก็เลื่อนดูได้เลยนะครับ คุณอยากได้ฟอนต์แบบไหนนะครับ อยากได้ฟอนต์อันไหนคุณก็เลื่อนดูได้เลยนะครับ นี่ซึ่ง คิวก็จะเลือกฟอนต์อันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ ถือว่าโอเค ฟอนต์แบบนี้นะครับพอเลือกฟอนต์ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ พอเพิ่มฟอนต์ขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ฟอนต์เนี่ยดูดีนะครับ ฟอนต์ไม่ดู plain ๆอ่ะไม่ดูธรรมดาเกินไปนะครับ ก็เอาเป็นแบบนี้ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็แล้วแต่คุณเลย อย่างที่คิวบอกไปว่าคุณอยากจะเพิ่มสติกเกอร์เข้ามาใส่นะครับ สติกเกอร์ก็ได้นะครับ คุณกดไปที่สติกเกอร์นะครับ เห็นไหม ก็จะมีสติกเกอร์มากมายเต็มไปหมดที่คุณสามารถเลือกมาใส่ได้เลยนะครับ อยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไป พิมพ์อะไรพิมพ์ได้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าคิวอยากใส่สติกเกอร์อันนี้นะครับก็กดไปได้เลยกดไปได้เลย ทีนี้สติกเกอร์ก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วเราอยากจะเอาไปจับวางไว้ตรงไหนนะครับเลื่อนได้หมุนได้ขยาย หดขนาดลงไปได้นะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยว่าทุกคนอยากจะเอาไปไว้ตรงไหนนะครับซึ่งคิวจะไม่ใส่ในตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าแบบนี้ก็ดูดีอยู่แล้วนะครับอะไรทุกอย่างเสร็จนะครับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทุกคนกดติ๊กถูกไปเลยครับจากนั้นให้ทุกคนกดคำว่าบันทึกเลยครับ บันทึกนะครับแล้วก็บันทึกรูปภาพบนอุปกรณ์ของคุณกดไปได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับบันทึกไปยังแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วการสร้างกรอบรูปภาพของเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับพอทุกคนสร้างกรอบเสร็จแล้วขั้นตอนถัดมาคือ การที่เราจะนำกรอบเนี้ย ไปใส่ในคลิปวิดีโอซึ่งแอปในวันนี้ที่คิวจะมาทำให้ทุกคนดูก็คือแอป CapCut นั่นเองก็เป็นแอปฟรีนะครับเป็นแอปฟรีที่ไม่มีลายน้ำด้วยแล้วก็ทุกคนสามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้นะครับหน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คิวก็ดาวน์โหลดมาแล้ว จากนั้นให้ทุกคนกดไปที่โปรเจกต์ใหม่ นะครับแล้วก็เลือกคลิปวิดีโอของคุณที่ต้องการจะนำมาทำเป็นวิดีโอนะครับซึ่งคิวก็จะเลือกคลิปนี้แล้วกันนะครับติ๊กไปแล้วก็เพิ่มไปได้เลยครับทีนี้นะครับทีนี้มาถึงหน้านี้นะครับในหน้าจอแสดงผลเนาะมันก็จะเป็นภาพอัตราส่วนแบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ทุกคนเคยเห็นกันทั่วไปแต่ทีนี้เราจะไม่เอาแบบนั้นนะครับเราจะทำให้เป็นอัตราส่วนแบบสี่เหลี่ยมนะครับเป็นแบบ1ต่อ1ที่คุณเคยเห็นกันบน Facebook ทั่วๆไปที่คุณเคยเห็นกันนะเราจะมาทำแบบนั้นกันซึ่งวิธีการเปลี่ยนอัตราส่วนของภาพนี้นะครับให้ทุกคนเลื่อนไปทางขวาเลยครับ จากนั้นคุณจะเห็นคำว่ารูปแบบตรงนี้กดไปได้เลย ให้เลือกไปที่อัตราส่วนของ1ต่อ1นะครับ เรียบร้อยนะครับกดออกไปเลยนะครับคุณอาจจะยังมองไม่เห็นภาพเนาะแต่ว่ามันก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วอาจจะเห็นขอบดำๆโผล่เข้ามาเห็นไหม เสร็จแล้วนะครับถ้าคุณทำการเปลี่ยนอัตราส่วนของ วิดีโอเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำกรอบรูปที่เราสร้างมาเนี่ยมาใส่ในคลิปนี้กัน ให้ทุกคน กดไปที่ภาพซ้อน แล้วก็เพิ่ม overlay ตรงนี้เลย จากนั้นเลือกไปที่รูปภาพแล้วก็นำกรอบที่เราสร้างมาใส่ได้เลยครับกดไปนี่เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยแต่ว่าทีนี้นะครับมันก็ อาจจะยัง ไม่เต็มนะครับไม่เต็มหน้าไม่เต็มจอเดี๋ยวต้องขยายในหน้าจอนี้ด้วยปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับต้องเลื่อนลากไปทางขวาด้วยนะครับเพิ่มระยะเวลาของ layer กรอบรูปของเราด้วยให้มันเต็มเลยลากไปให้เต็มนะครับ แล้วก็ปรับอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับคลิปมันยังไม่ตรงใช่ไหมก็ลากลงมาให้มัน ให้มันตรงพอดีนะครับประมาณนี้ครับ ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เสร็จสิ้นแล้วสำหรับการนำกรอบรูปมาใส่ในคลิปวิดีโอของเรานะครับ ถือว่าง่ายเลยนะครับ ง่ายง่ายแล้วก็ทำไม่ยากนะครับ แล้วก็คิดว่าทุกคนสามารถทำตามได้ง่าย ๆ แน่นอน นะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องทำถัดไปก็คือ อาจจะตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับ อาจจะแยกแบ่งฉากนะครับ แล้วก็ลบส่วนที่มันเป็น dead air นะครับ แบบนี้ ลบจุดไหนที่เราไม่ได้พูดหรือว่า ช็อตไหนที่เราพูดผิดไปนะครับ ก็ให้ทำการแบ่งฉากแล้วก็ลบออกไปด้วยนะครับแบ่งแล้วก็ลบออกไปด้วย เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ คลิปของเราให้ทำการกด ขวาบนนะครับ เพื่อส่งออกคลิปวิดีโอของเราได้เลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ คลิปของเราก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ดูดีใช่ไหมคุณก็สามารถนำไปอัพบน Facebook อัพที่แพลตฟอร์มอื่นๆ ก็ แล้วแต่ทุกคนเลย เป็นยังไงกันบ้างสำหรับวิธีการสร้างกรอบรูป และก็นำกรอบรูปมาใส่ในวิดีโอ ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวที่คุณสามารถทำได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ทำตามได้ง่าย ๆ เลย แอปที่เรานำมาสอนกันเป็นแอปฟรีด้วย นะครับทำได้ทันทีเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากได้เทคนิคอะไรใหม่ๆ หรือว่าแบบเฮ้ยครูคิวอยากได้เทคนิคนี้เพิ่มเติมอ่ะเฮ้ยคลิปแบบนี้ทำยังไงอ่ะอยากให้ครูคิวสอนจังเลย อยากให้คิวสอนจังเลย สามารถคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้เลยนะครับ ผมก็จะไปอ่านแล้วก็ไปตอบทุกคน อย่าลืมนำไปทำตามด้วยนะครับ ลูกศิษย์ทุกคน คลิปหน้าจะเป็นเทคนิคเจ๋งๆอะไร หรือคิวจะไปสอนทุกคนในแอปไหนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วย ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะนำไปปรับใช้กัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ